คือสิบ่มาหรอมั้ง โอ้
งานแดกดากเยอะ
มาแม่มึงอีก โอ้ยงั้นกูพาปุ๊บมึงก็มาปรับรถเนาะโอ้ย
มานั่งกับเกือบว่าท่านนี่เนี่ย กูรังเงึด
บ่ยกของน้ำมานำเลย ข้าวเอ้ย
ไก่ย่านมาท่านนี่แล้วเนี่ย
สาวหัวเป็นแขวอาบน้ำก็ยังมาน่ะ โอ้ยปวดโถ
มึงปรุงไว้ปรุงไว้ปรุงไว้ ปรุงไว้
งับให้มันเป็นลูกเก่านี่นี่บดนี่
แบงขยายขี่ที่ไหน ก็เข้าใจก็ไม่คนจะอาบน้ำเนี่ยไหม
ไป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 ยกของน้ำมาไป
คนจะอาบน้ำเนี่ย
โอ้เจ้ากับพวงโลกเนาะบักแตงโมซ้ำนี่เจ้าก็บ่ซื้อกินมึงเศร้าข่อยเห็นมันกายหน้าบ้านเจ้าอยู่เจ้าคือบ่ซื้อ โอ้ย โอ้เฒ่าขวงเอ้ย มึงดูดิ
บ่ท่านเนี่ย
มึงหยาดแนวนี้กูก็จิบหายไว้พวง มึงดูสิ
เงืดไหล โอ้
เอ้าบัดอาบบ้านแล้วคือไปบัด
ทากับ ทาหันทาไอ้มันถือกย้ำเนี่ยคนสิอาบน้ำ
เออขอโทษชนะมื้อหน้าสิเบิ่งดอก โอ้ยบักขวงเว้ย เหลือเปียงเดี๋ยวจ่อย